Line up ศิลปินเลือกมาให้แล้วว่านี่คือวงดนตรีอินดี้ป๊อปที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดแห่งปีนะคะ เป็นจุดขายของเทศกาลดนตรี Colorist Music Festival ค่ะ ที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ชื่อเทศกาลอาจจะฟังดูใหม่แต่ว่าผู้จัดน่าคุ้นค่ะ เพราะว่าเบื้องหลังมีทั้งแม่ทัพค่ายเพลง What the Duck อย่างสามขวัญตันสมพงษ์และอีกคนคือพลหุยประเสริฐค่ะ คอนเสิร์ตดีไซเนอร์เบอร์ต้นๆของไทย ทั้งคู่มีไอเดียว่าอยากจะทำให้ music fest ในบ้านเรา กลายเป็นแบรนด์ทาง pop culture เพื่อหาความแตกต่างจาก music fest ทั่วไปที่จัดครั้งเดียวดูจบก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วก็มองไปถึงการทำให้ music fest เป็นเทศกาลรวมตัวของคนรักศิลปะค่ะ เลยเป็นที่มาของชื่อ Colorist ที่เล่นกับคอนเซปต์เรื่องสี ในวงการศิลปะสีก็เป็นไปได้ทั้งงาน paint กราฟฟิตี้ศิลปะแสงแล้วก็แฟชั่นนะคะ ส่วนทำไมเลือกแนวเพลงอินดี้ป๊อปเพราะว่ายังไม่มีผู้จัด music fest เจ้าไหนที่เป็นผู้นำค่ะ ซึ่งผลตอบรับด้วยยอดขายบัตรโซเอาภายใน 5 นาที แสดงให้เห็นว่าพลัง demand ต่อ music fest ในบ้านเรายังสูงมาก และมีพื้นที่การแข่งขันของผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและใหม่ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมของคนทำฟังเพลงไทยโดยธรรมชาติเนี่ยครับ เด็กคนฟังเพลงไทยจะเริ่มมาฟังเพลงอินดี้เนี่ยก็คือม.ปลาย ช่วงมัธยมเนี่ยก็จะฟังอะไรที่ mass ซึ่งณวันนี้คนไทยฟังเพลงเกาหลี mass คือเกาหลีเลย และพอมาม.ปลายเนี่ยจะเริ่มฟังเพลงทางเลือก พอเข้ามหาลัยปั๊บเนี่ยจะเริ่มแบบไม่ฝรั่งไปเลยก็อินดี้งั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อยู่ในกลุ่มนี้เยอะ ก็แค่เห็นว่าตลาดของเราที่มันมีตรงเนี้ย มันยังไม่มีใครจับ เรารู้สึกว่าตลาดอินดี้ป๊อปเนี่ย มันยังไม่มีใครชัดเจน แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนเรามอยเขาเป็น lead ตรงนี้พอสมควร เราคิดว่าจับกลุ่มแถวๆนี้ดูก่อน แล้วก็สร้าง community ตรงเนี้ยมันก็น่าจะมีคนอยากมา
มาดูกระแสคอนเสิร์ตอินเตอร์ในไทยบ้าง คุณผู้ชม นับเฉพาะปีนี้ปีเดียวนะจำนวนคอนเสิร์ตและ music fest ของศิลปิน local นี้จัดว่าสูสีกับจำนวนคอนเสิร์ตศิลปินต่างชาติ ที่เลือกบินมาปักหมุดยังไทยแลนด์ค่ะ ศิลปินบางคนอย่าง Arctic Monkeys หรือว่า The Strokes ชีวิตนี้แฟนคอนเสิร์ตหลายคนพูดว่าไม่คิดว่าจะมาเมืองไทยก็มาให้เห็นถึงที่นะคะ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันทีเดียว อย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแฟนๆ ก็ได้เห็นแรปเปอร์ตัวแม่ค่ะ Cardi B ปรากฏตัวที่พัทยาในงานเทศกาลดนตรีฮิปฮอประดับโลก Rolling Loud Thailand ค่ะ ซึ่งความน่าสนใจคือนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่เทศกาลดนตรีฮิปฮอประดับโลก เลือกมาจัดในโซนเอเชีย แล้วก็มามงลงที่ไทยแลนด์เท่านั้นนะคะ ขณะที่วงระดับโลกอย่างโคเพลก็เลือกมาทัวร์โซนเอเชียแค่ที่ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซียค่ะ อย่างในไทยนี่ต้องประกาศเพิ่มรอบด้วยขายบัตรเกลี้ยงเลยทั้งที่ทัวร์จะเกิดขึ้นปีหน้าด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าทั้งที่ไทยเราเนื้อหอมขนาดนี้ทำไมนะคะ พอซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่าง Taylor Swift ตัดสินใจมาทัวร์เอเชียแค่สิงคโปร์ที่เดียวเท่านั้น เปิดรอบตั้ง 6 รอบเนี่ยค่ะ คอคอนเสิร์ตเมืองไทยนี่เกิดอาการฝันสลายหนักมาก เมื่อวานนี้ก็มีปรากฏการณ์ที่แฟนเพลงทั้งภูมิภาคเอเชียก็ต้องแย่งกันกดจองบัตรนะคะ มีภาพด้วยว่านี่รอคิวไม่ใช่แค่หลักหมื่นหลักแสนรอคิวหลักล้านค่ะ ส่วนคนที่กดจองทันก็บอกว่าต้องใช้มือถือมากถึง 7 เครื่องแน่ก็มีการถกเถียงกันว่าแบบนี้ไทยเนี่ยจะเสียบัลลังก์การเป็น HUB คอนเสิร์ตศิลปินต่างชาติให้สิงคโปร์ไปแล้วหรือเปล่า ดูเหมือนประเด็นนี้คนในอุตสาหกรรมดนตรีบ้านเรามองต่างจากแฟนคอนเสิร์ตนะคะ คือเชื่อมั่นว่าไทยเนี่ยยังแกร่งพอค่ะ เพราะว่าจำนวนทัวร์ของศิลปินอินเตอร์รายอื่นๆ ก็ยังเลือกมาไทยอยู่ดี แต่ว่าจุดแข็งที่เรามีแล้วนะคะ มองว่ายังดีขึ้นกว่าเดิมได้ อย่างเช่นค่ะ พื้นที่นะคะที่สามารถรองรับความจุคนดูหลักหมื่นในกทมเนี่ยแทบไม่มีเลย เว้นแต่จะใช้สนามกีฬา ซึ่งมีเพียงแค่ 2 ที่เท่านั้น แล้วก็พอเป็นสถานที่ราชการนะคะ มันมีข้อบังคับเรื่องการห้ามขายแอลกอฮอล์ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้จัดคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็ผู้จัดคอนเสิร์ตระดับโลกนะคะ
พอสเกลที่ฝรั่งเขา fix มาว่าต้องเป็น stadium tour เนี่ย คุณก็ต้องไปจัดไม่ สนามศุภก็ราชมังคลาใช่ไหมซึ่งสองที่นี้เป็นสถานที่ราชการไม่สามารถ มีสปอนเซอร์ที่เป็นแอลกอฮอล์ได้ อันนี้มันก็จะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้อง เรากันเองอาจจะต้องมา consider เรื่องพวกนี้หรือเปล่า หรือจริงๆ ผมว่าในกรุงเทพมันมีสวนสาธารณะเต็มไปหมดเลยสวนรถไฟสวนเบญจนี่ even สวนลุมอย่างเงี้ยมันสามารถ คุยกับทางกทมดูอะไรกันได้ไหมในการที่เราจะสามารถมาจัด music festival ใจกลางเมืองได้ เพราะจริงๆแล้วต่างประเทศก็เยอะแยะ เท่าที่เห็นลอนดอนเงี้ยไฮปาร์คเงี้ยก็จัดคอนเสิร์ตเป็นเรื่องเป็นราวช่วงซัมเมอร์ซึ่งผมว่าตรงเนี้ย ถ้าภาครัฐอาจจะมาช่วยหน่อยได้ไหมตรงนี้
แต่จริงๆเนี่ยผมมาแอบติดเพราะผมทำงานเรื่องนี้มาตลอด สิ่งที่ติดก็คือ ผมพบว่าที่มันไม่พอ อย่างสมมติเรามี Impact อยู่อันเดียว ตอนนี้เราแย่งกันสุดๆเลย ทุกคนเนี่ย นะครับผมจะบอกว่าตอนนี้เลือก venue เนี่ยคือวันไหนก็ได้อะ ศิลปินมีหน้าที่เล่นให้ได้ตามวันที่มีที่ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราไม่มีที่เพียงพอราชมังเรามีอันเดียว อย่างเงี้ยสมมติว่า ติดงานซึ่งมันจะมีการจองยาวมากอย่างตอนนี้ Impact ก็จองไปถึงปีหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็แปลว่าผมว่า facility ของที่ตอนนี้อาจจะจำนวนไม่พออยู่สำหรับการที่จะเป็น hub ที่จะรับ จำนวนศิลปินเยอะขนาดนี้เพราะตอนนี้พอจบโควิดเนี่ยมันเหมือนแบบทุกคนแบบมากัน เหมือนมาท่องเที่ยวเลยอ่ะ ทุกอาทิตย์คอนเสิร์ตจะเยอะไปไหนอะไรเงี้ยคนดูก็ซึ่งจริงๆวันนี้ผมว่าคนดู reflect แล้วนะว่าเริ่มไม่มีกำลังจ่าย
ฟังจากเสียงสะท้อนของทั้งคู่นะคะ นอกจากเรื่องสถานที่การจัดคอนเสิร์ต กลไกสำคัญก็คือเรื่องของการปรับกฎหมายข้อบังคับบางอย่างค่ะ ให้พบกันตรงกลางระหว่างภาครัฐกับผู้จัดคอนเสิร์ต รวมถึงเรื่องของการใช้พื้นที่สาธารณะในการจัดกิจกรรม festival ด้วย ซึ่งเสียงสะท้อนที่ส่งมานะคะ ก็เพราะอยากให้ศักยภาพด้านอุตสาหกรรมดนตรีและการจัดคอนเสิร์ตของไทย ไปไกลได้ด้วยแรงหนุนจากภาครัฐนี่แหละค่ะ เพื่อให้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้เป็นเพียงคำที่ยกมาพูดเพื่อเอากระแสอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ